C1 เทค 1 วิเคราะห์ฮานอยธรรมดาฮานอยพิเศษฮานอย VIP และลาวสตาร์ งวดประจำวันที่ 19 เมษายน พุทธศักราช 2564 สวัสดียามเช้ามาแล้วนะครับ Action สวัสดีนะครับพี่ๆท่านผู้ชมผู้ฟังทุกท่านนะครับเจอกันอีกแล้วนะครับกับวันจันทร์ วันที่ 19 เมษายนนะครับก่อนเริ่มรับชมคลิปนี้นะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้แก่กันก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ฝากกดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนกันไว้ด้วยนะครับจะได้ไม่พลาดข้อมูลดีๆที่ผมได้แบ่งปันนำลงให้ท่านผู้ชมได้รับชมกันเลยนะครับ เมื่อวานนะฮะวันอาทิตย์ลงไปหลังจากห่างหายไปก็ เลขยังไม่ค่อยยังเดินไม่ค่อยดีนะฮะ ต้องขออภัยกับพี่ๆท่านผู้ชมที่ติดตามแล้วก็รับชมกันด้วยนะครับ เดี๋ยวขออนุญาตดูหาข้อมูลสักครู่หนึ่งนะฮะ ข้อมูลอยู่ไหนเอ่ย วันที่ 18 นะครับเมษายนนะ ฮานอยพิเศษเดี๋ยวแป๊บหนึ่งฮะ ลาวสตาร์โอเค ลาวสตาร์นะครับออกอะไรเอ่ย107นะฮะ93ก็มา วิ่งรูท9นะฮะท่านผู้ชม นี่ข้อมูลสำหรับ ลาวสตาร์นะครับ ต่อมาฮะ เป็นฮานอยปกตินะฮะ50054ฮานอยปกติ50054นะครับหลุดนะฮะ ต่อมาครับ ฮานอยพิเศษ16669หลุดครับ แล้วก็ชุดสุดท้ายนะฮะ เป็นฮานอย VIP นะครับเดี๋ยวดูกันนะฮะ17338นะครับจากการวิเคราะห์หลุดครับ ไม่เป็นไรครับก็คือว่ามาแค่ลาวสตาร์เดี๋ยวเรามาดูกันวันนี้เลย วันนี้วันที่เท่าไหร่ฮะ19เมษายนฮะ2564เริ่มต้นที่ฮานอยปกติก่อนนะครับ ออกรอบ 6:30 นครับ ฮานอยปกติผมว่า1ครับวันนี้นะฮะ10 19 12 18 14 13แล้วก็15 17ครับ610 619 612ครับหลักร้อยให้6ตัวเด่นให้1นะฮะ การวิเคราะห์ฮานอยปกติจบลงไปแล้วนะครับ เรามาต่อกันเลยนะครับที่ฮานอยพิเศษกันนะฮะ19 เมษายน 2564ฮะ ฮานอย พิเศษครับ 5:30 จากการวิเคราะห์ ผมคิดว่า2ครับ28 23 21 29 27 25 24 26 6 2 8 6 2 3 6 2 1หลักร้อยให้6ตัวเด่นให้2นะฮะ แล้วก็ชุดต่อมานะครับพี่ๆทุกท่านนะฮะ อย่าลืมดูแลรักษาสุขภาพกันด้วยสวัสดียามเช้าทุกท่านกันเลยนะครับ19 เมษายน 2564นะฮะ ฮานอย VIP ครับ VIP ออกรอบทุ่มครึ่งนะฮะ แล้วก็ลาวโค้งสุดท้ายลงไปให้แล้วอย่าลืมไปรับชมกันด้วยนะครับ VIP ผมคิดว่า8และก็9นะฮะ82 87 89ครับ92 93 94ครับ84 90ครับ582 587 589นะครับหลักร้อยให้5ตัวเด่นให้8นะฮะ การวิเคราะห์ฮานอย VIP จบลงไปแล้วนะครับ รวดเร็วนะฮะผ่านไป3การวิเคราะห์แล้วเรามาดู ชุดสุดท้ายกันเลยนะฮะ19 เมษายน 2564นะฮะลาวสตาร์ครับ ออกรอบเวลา 15:45 นะฮะลาวสตาร์1แล้วก็2ครับพี่ๆทุกท่าน12 19 10 28 29 23 18 16ครับ512 519 510ครับ หลักร้อยให้5ตัวเด่นให้1นะครับ การวิเคราะห์นะครับ วันนี้จบลงไปแล้วนะครับก็ขอพี่ๆทุกท่านโชคดีไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าคลิปนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับอย่าลืมดูแลรักษาสุขภาพครับ บ๊ายบายครับผม